ผู้หญิงเนี่ยยังไงก็เล่นเกมเก่งสู้ผู้ชายไม่ได้ เพราะแบบนี้ไงมันเลยจำเป็นจะต้องมีทัวร์ผู้หญิงเกิดขึ้น ผู้หญิงเนี่ยต่อให้เก่งที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังเก่งไม่เท่าผู้ชาย ผมเชื่อว่าทุกคนต่างเข้าใจกันดีนะครับว่าทำไมการแข่งขันกีฬาจึงจะต้องมีการแบ่งเพศระหว่างชายกับหญิง การแข่งขัน อีสปอร์ต ไม่ใช่เรื่องของพละกำลัง แต่ว่าเป็นความสามารถในการประมวลผลหรือว่าการรับรู้ของสมองต่างหาก ถ้าอย่างนั้น อีสปอร์ต ของเราเนี่ยก็เป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นจะต้องแบ่งเพศหรือเปล่า ผู้ชายกับผู้หญิงมีความแตกต่างกันตรงไหน และทำไม อีสปอร์ต เนี่ยมันยังเป็นเหมือนกับกีฬาชนิดอื่นๆ ที่ยังต้องมีการแบ่งเพศในการแข่งขันเพื่อความเท่าเทียมอยู่ครับ สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและนี่คือ The Generation ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเกมเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงชนิดหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเกมกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และกลายมาเป็นโซเชียลมีเดียที่คนเจเนอเรชันใหม่เลือกใช้ครับ เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้จะนำเอาเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับวงการเกม หรือว่าเรื่องราวที่มันส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเรามาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต่างเข้าใจกันดีนะครับว่าทำไมการแข่งขันกีฬาจึงจะต้องมีการแบ่งเพศระหว่างชายกับหญิง ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยมาจากปัจจัยทางด้านร่างกาย ที่เพศชายเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าเพศหญิง และยังมีปอดที่ขนาดใหญ่กว่า ส่งผลในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย รวมไปถึงความรวดเร็วในการใช้ร่างกายอีกด้วยหากเราพูดถึงกีฬาประเภทวิ่ง ว่ายน้ำ หรือว่ายกน้ำหนักนะครับ สถิติที่ดีที่สุดของนักกีฬาทั้งสองเพศเนี่ยแสดงให้เราเห็นว่านักกีฬาชายทำได้ดีกว่านักกีฬาหญิงอยู่ราวๆสัก 10% ครับ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าผู้ชายเนี่ยจะได้เปรียบผู้หญิงเสมอไป เพราะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ย อย่างเช่นพวกยิมนาสติก หรือว่าระบำใต้น้ำเนี่ย ผู้หญิงได้เปรียบกว่าผู้ชายนะครับ ขณะเดียวกันมันก็มีกีฬาบางชนิดที่ไม่ได้มีการแบ่งเพศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการขี่ม้า เป็นเพียงแค่หนึ่งในไม่กี่ชนิดกีฬาครับที่ไม่จำกัดเพศแล้วก็ไม่จำกัดอายุ เพราะว่าหัวใจสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ของผู้ขี่กับม้ามากกว่าความแข็งแรงของนักกีฬาครับ ถ้าอย่างนั้น อีสปอร์ต ของเราเนี่ยก็เป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นจะต้องแบ่งเพศหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ดูไม่ได้ใช้ความแข็งแรงทางด้านร่างกายเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันว่าการเล่นเกม อีสปอร์ต เนี่ยมันจะต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง ผู้ชายกับผู้หญิงมีความแตกต่างกันตรงไหน และทำไม อีสปอร์ต เนี่ยมันยังเป็นเหมือนกับกีฬาชนิดอื่นๆ ที่ยังต้องมีการแบ่งเพศในการแข่งขันเพื่อความเท่าเทียมอยู่ครับเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับคือเรื่องของระบบร่างกายครับจากข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับเป็นการศึกษาที่เผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ของหอสมุดแพทย์แห่งชาติอเมริกัน มีชื่อว่า The Structure of Performance and Training in eSport หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยจะมีความหมายว่าองค์ประกอบของสมรรถนะและการฝึกฝนกีฬา อีสปอร์ต ซึ่งเผยแพร่ออกมาช่วงประมาณปี 2020 นะครับในการศึกษาตัวนี้จะมีอธิบายตั้งแต่ความสามารถในการเล่นเกม ความสามารถในการเล่นกีฬา และก็ความสามารถในการเล่นกีฬา อีสปอร์ต ซึ่งผมจะหยิบยกเอาทักษะสำคัญๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังสัก 4 ทักษะนะครับ ทักษะแรกมีชื่อว่า sensory motor skill หรือว่าทักษะทางด้านประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหว ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า sensory ability เนี่ยมันคือความสามารถในการส่งข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ยที่มันประกอบไปด้วยรูปภาพ รสชาติ กลิ่น เสียง แล้วก็สัมผัสใช่ไหมครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังสมอง ส่วนไอ้ motor ability เนี่ยมันคือความสามารถในการส่งคำสั่งจากสมองไปยังอวัยวะอื่น ๆ อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น sensory motor skill เนี่ยมันจึงเป็นกระบวนการประมวลผล ตัดสินใจ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างรวดเร็ว ผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ พอพูดแบบนี้แล้วอาจจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับว่าทักษะเนี้ยมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับการแข่งขัน e-sport เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นการประมวลผลสถานการณ์ในเกมเนี่ยบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นนะครับและตัดสินใจทำ action บางอย่าง โดยมันจะแสดงออกมาผ่านการควบคุมเมาส์ การควบคุมคีย์บอร์ด หรือว่าการควบคุมจอโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ทักษะที่ 2 มีชื่อว่า Spatial Awareness หรือว่า Visual Spatial Ability ในภาษาไทยนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่ามิติสัมพันธ์ครับหมายถึงความสามารถในการรับรู้ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เมื่อเทียบกับจุดอ้างอิงจุดใดจุดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเทียบจากตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าวัตถุเนี้ยมันอยู่ทางซ้าย วัตถุนี้มันอยู่ทางขวา วัตถุนี้มันอยู่ด้านหน้า หรือว่ามันอยู่ด้านหลังเรา นอกจากการรับรู้ความสัมพันธ์ของพื้นที่แล้วเนี่ยมันยังรวมถึงการรับรู้ความสัมพันธ์ของเวลาอีกด้วยนะครับถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยมิติสัมพันธ์มันก็คือการมองเห็นภาพในหัว รวมถึงการเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางตำแหน่ง รูปร่าง หรือว่าลักษณะของสิ่งของต่างๆ ดังนั้นสำหรับการเล่นเกมแล้วเนี่ยมิติสัมพันธ์นะครับมันจึงหมายถึงการมองและก็เข้าใจแผนที่ การรับรู้ตำแหน่งของวัตถุรอบๆ ทั้งที่แบบขยับได้หรือว่าขยับไม่ได้ก็ตาม รวมไปถึงการทำนาย แล้วก็คาดการณ์การเคลื่อนไหวของวัตถุ แล้วก็การกระทำของผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ เช่นในเกม FPS เนี่ยความสามารถในด้านมิติสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้พบกับศัตรูเนี่ยมันคือการคาดเดาภาพในหัวนะครับว่าศัตรูอยู่ที่ไหนจะเคลื่อนย้ายไปไหนหรือไม่ หรือว่ามีแนวโน้มจะใช้ skill อะไรใส่เรา ซึ่งถ้าเป็นภาษาเกมเมอร์เขาก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า Game Sense นะครับ ทักษะที่ 3 นะครับ Tactical Cognitive Ability หรือว่าเรียกในภาษาไทยได้ว่าความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์ครับ ถือเป็นทักษะที่มีผลต่อ performance ในการเล่นเกมมากนะครับ ความสามารถนี้มันเป็นทักษะที่มีผลมาจากปัจจัยหลาย ๆ ด้าน เช่นประสบการณ์ การรับรู้ ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าการตัดสินใจ มันจึงเป็นทักษะที่มีขอบเขตค่อนข้างกว้าง โดยในบริบทของเกม e-sport เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ความจำและสมาธิ การวางแผน และก็การรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าทักษะนี้มันมีผลต่อ performance ในการเล่นเกมเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมของทีม e-sport เนี่ยจะมุ่งเน้นมาที่ทักษะนี้เพื่อที่จะสั่งสมประสบการณ์ ฝึกฝนการโฟกัสนะครับ แล้วก็การตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ เขาบอกว่านักกีฬา e-sport ที่เก่ง แล้วก็มีฝีมือมากๆเนี่ยจะใส่ใจสิ่งรอบตัวได้ดี วิเคราะห์สถานการณ์ตรงหน้าได้ แล้วก็จะมองเห็นภาพว่าจะต้องทำอะไร หรือว่าตัดสินใจยังไง เพื่อที่จะเล่นออกมานะครับใน timing นั้นน่ะให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด ทักษะที่ 4 นะครับคือ mental ability ทักษะนี้คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์นั่นเองครับ ในการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดก็ตามนะครับ มันย่อมมีความกดดันอยู่แล้วถูกไหมครับ คนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ หรือว่าสามารถปรับตัวได้อย่างยืดหยุ่นเนี่ยจึงได้เปรียบในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ถ้าเกิดว่าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือความมั่นใจนั่นแหละ หรือว่าความไม่กดดันตัวเอง ไม่กลัวที่จะผิดพลาด หรือว่ากล้าที่จะยอมรับกับความผิดหวังที่มันจะเกิดขึ้น เมื่อเราพูดถึงทักษะเหล่านี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทักษะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานของสมอง ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ การประมวลผล การตีความ การตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งการควบคุมอารมณ์นะครับ และก็ยังมีในส่วนของกายภาพด้วยนะครับ ในเรื่องของการควบคุมแขน การควบคุมมือ หรือการควบคุมนิ้วของเราเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามการศึกษานี้นะครับ ก็จะตีความได้ว่าปัจจัยในการแข่งขัน e-sport ไม่ใช่เรื่องของพละกำลัง แต่ว่าเป็นความสามารถในการประมวลผล หรือว่าการรับรู้ของสมองต่างหากนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ช่วงนี้มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือประเด็นเรื่องเพศสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Valorant นะครับ อาจจะจำข่าวนี้กันได้ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ในการแข่งขัน Challenger League 2024 NA ของเกม Valorant เนี่ย ทีมที่ชื่อว่า Spotify Rebellion นะครับ ซึ่งเป็นแชมป์โลกหญิงในทัวร์ VCT Game Changer 2023 เนี่ย ได้ทำการร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย แต่ว่าดันตกรอบตั้งแต่รอบคัดเลือก จนมันเกิดเป็นข้อคิดเห็นแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์มากมายบนโลกออนไลน์นะครับ ในเรื่องความสามารถระหว่างผู้หญิงและก็ผู้ชาย ว่าผู้หญิงเนี่ยยังไงก็เล่นเกมเก่งสู้ผู้ชายไม่ได้ เพราะแบบนี้ไงมันเลยจำเป็นจะต้องมีทัวร์ผู้หญิงเกิดขึ้น ผู้หญิงเนี่ยต่อให้เก่งที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังเก่งไม่เท่าผู้ชาย ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลับกันนะครับลองมาดูฝั่งกีฬาทั่วไปบ้าง ต้องบอกว่ามันก็มีเหตุการณ์ลักษณะประมาณนี้เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกีฬาสนุกเกอร์ครับ สนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ไม่จำกัดเพศ แต่ว่าตามบันทึกแล้วเนี่ยไม่มีนักกีฬาหญิงคนไหนเลยนะครับที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกชิงแชมป์โลกสนุกเกอร์ครับ เช่นเดียวกับลีแอน อีแวนนะครับเป็นแชมป์โลกหญิงสนุกเกอร์มา 12 สมัย แต่กลับไม่ผ่านรอบคัดเลือกในการแข่งขันชิงแชมป์โลก ทางด้านของสตีฟ เดวิสเนี่ยอดีตผู้เล่นมือหนึ่งที่เป็นแชมป์โลกมากกว่า 6 สมัย บอกว่าไม่มีทางที่นักสนุกเกอร์หญิงจะแข่งกับนักสนุกเกอร์ชายได้ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีความแน่วแน่และเด็ดเดี่ยว ตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันเสียเวลาชีวิตมากๆได้ แต่ผู้หญิงเนี่ยยังขาดความตั้งใจในลักษณะแบบนี้อยู่ที่น่าสนใจก็คือทางอีแวนเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นเหล่านี้ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเคยลงแข่งในขณะที่เธอท้องแล้วก็มีภาระครอบครัว ซึ่งในเวลาแข่งเนี่ยเธอมักจะนึกถึงลูกของเธออยู่เสมอ นั่นแปลว่าเธอไม่สามารถที่จะโฟกัสกับการแข่งขันได้แบบ 100% นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลเบื้องหลังของการที่ผู้หญิงยังไม่มีความตั้งใจมากพอ มันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของเม็ดเงิน หรือว่าการสนับสนุนของฝั่งนักกีฬาหญิงเนี่ยที่มันมีไม่เท่าเทียมกับฝั่งผู้ชายนะครับทีนี้กลับมาที่วงการ e-sport ของเราบ้างนะครับ พอเราเห็นความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายแล้วเนี่ยเราก็อาจจะสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรที่แฝงอยู่เบื้องหลังเรื่องราวพวกนี้บ้างไหม ทักษะในการเล่นเกมของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกันจริงๆเหมือนที่หลายๆคนพูดถึงหรือเปล่า หรือว่าปัจจัยอะไรที่มันทำให้ดูเหมือนผู้หญิงเนี่ยจะสู้ผู้ชายไม่ได้ ลองมาหาคำตอบกันผ่านงานวิจัยต่างๆกันครับ มีรายงานวิจัยเชิงเปรียบเทียบฉบับหนึ่งนะครับ ชื่อหัวข้อว่ากระบวนการรับรู้ระหว่างนักศึกษาแพทย์ชายและหญิง พบว่ากระบวนการรับรู้ของเพศชายและหญิงเนี่ยที่อยู่ในช่วงก่อนตกไข่หรือว่าช่วงที่ไข่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยมีแนวโน้มเท่ากันนะครับ อย่างไรก็ตามผู้เข้าร่วมการทดลองเพศหญิงที่เข้าสู่ช่วงหลังตกไข่เนี่ยจะทำงานบางอย่างได้ดีกว่า เช่น งานที่จะต้องใช้ความจำทักษะการคิดที่ยืดหยุ่น และการควบคุมตนเอง แต่เขาบอกไว้นะครับว่าสมาธิเนี่ยจะมีน้อยลงกว่าผู้ชาย ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะเป็นผลมาจากเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะครับ งานวิจัยอีกตัวหนึ่งชื่อว่าความแตกต่างของเพศหรือว่าเพศภาวะในด้านของการรับรู้ประสาทสรีรวิทยาและประสาทกายวิภาคศาสตร์นะครับชื่อยาวมากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็พูดง่ายๆว่ามันคือการศึกษาเรื่องของโครงสร้าง และก็การทำงานของสมอง รวมถึงการรับรู้ของแต่ละเพศด้วยนะครับ ซึ่งงานวิจัยตัวนี้เขาพบว่า 1. เพศไม่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของบุคคลอย่างมีนัยสำคัญ 2. เพศมีผลต่อทักษะการเคลื่อนไหว เช่น ความเร็วในการขว้าง 3. ผู้ชายทำคะแนนได้สูงกว่าในแบบทดสอบการหมุนวัตถุ 3 มิติ 4. ผู้ชายเนี่ยมีความสามารถทางคณิตศาสตร์ และมีมิติสัมพันธ์ได้ดีกว่า ในขณะที่ผู้หญิงนะครับจะมีทักษะการพูดที่ดีกว่า ซึ่งผลลัพธ์ข้างต้นนี้นะครับมันกลับแตกต่างกับงานวิจัยของดร.มาร์ค แคปเบลและดร.อดัม ทอสจากห้องปฏิบัติการวิจัยวิทยาศาสตร์ Leo eSport นะครับที่เขาเก็บข้อมูลต่างๆด้วยเทคโนโลยี Eye Tracking เขาพบว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องของการรับรู้เชิงมิติสัมพันธ์ โดยเฉพาะในแบบทดสอบการหมุนวัตถุ โดยอธิบายว่าผู้ชายไม่ได้ทำได้ดีกว่า แต่ในทางกลับกันแล้วเนี่ยเมื่อขยายเวลาทำแบบทดสอบให้มันนานขึ้น ประสิทธิภาพของผู้ชายกลับลดลง นั่นแปลว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่ด้วยนะครับที่ไม่ใช่เรื่องของเพศนั่นเอง มีอีกหลายการศึกษานะครับที่เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีความสามารถในการรับรู้มากกว่า แต่ก็มีอีกหลายการศึกษาเหมือนกันนะครับที่บอกว่าผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นการที่ผลการศึกษาในเรื่องนี้มันมีความแปรปรวน แล้วมันก็มีความหลากหลายมากเกินไปเนี่ยมันหมายความได้ว่ายังไม่มีข้อพิสูจน์นะครับว่าเพศเนี่ยเป็นปัจจัยที่กำหนดความสามารถในการเล่นเกมนั่นเอง ซึ่งมันแตกต่างกับกีฬาชนิดอื่นๆนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้ในเรื่องของสภาพร่างกาย ถึงแม้ว่ามันจะมีการศึกษาบางชิ้นเนี่ยที่เขาจะชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างได้ แต่มันยังไม่ถือเป็นความแตกต่างที่สามารถสรุปออกมาได้อย่างชัดเจนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสามารถหรือว่าทักษะในการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเพศชายหรือว่าเป็นเพศหญิง ถึงแม้มันจะมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยชวนคิดไปแบบนั้นนะครับ แต่เราก็ควรจะมองแล้วก็แสดงความคิดเห็นจากตัวบุคคลมากกว่าเพศของบุคคลนั้นนะครับ เพราะว่าปัจจัยที่มันยังส่งผลต่อความสามารถในการเล่นเกมเนี่ยมันยังรวมไปถึงในเรื่องของประสบการณ์ แรงจูงใจ หรือว่าความสามารถส่วนตัวของแต่ละคนที่มันมีไม่เท่ากันนะครับหรือว่าก็คือ skill play แต่ละคนเนี่ยแหละครับและอย่าลืมว่าถึงแม้จะมีเกมเมอร์เพศหญิงเนี่ยเกิดขึ้นมามากนะครับในวงการเกมของเรา แต่ว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอที่เราจะเอาไปเทียบกับจำนวนเกมเมอร์ผู้ชายนะครับซึ่งการที่ผู้เล่นผู้หญิงเนี่ยมันมีน้อยกว่าผู้ชายมากๆนะครับมันก็ส่งผลในเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยที่มันมีน้อยลงตามไปด้วยนะครับแถมมันยังส่งผลต่อแรงจูงใจในการแข่งขันอีกด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของ community เนี่ยมันก็ยังขาดนักกีฬา e-sport หญิงเนี่ยที่จะเหมือนเป็นไอดอลให้กับนักกีฬา e-sport หญิงคนอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายใช่ไหมครับแล้วผมเล่นเกม Valorant เนี่ยผมก็จะมีไอดอลอย่าง Derke หรือว่า Something หรือว่า Forsaken แต่สำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมีไอดอลอย่างนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับอีกทั้งปัญหาเรื่องของการคุกคามทางเพศเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่มันมีผลต่อ performance ในการเล่นเกม ดังนั้นการที่ Riot เนี่ยเขาออกมาจัดทัวร์นาเมนต์ Game Changer นะครับนอกจากจะเป็นการผลักดันความหลากหลายใน community แล้วเนี่ยมันยังสร้างโอกาสให้ผู้หญิงมีบทบาทในกีฬา e-sport มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งในประเด็นของทีมแชมป์โลกหญิงเนี่ยที่ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์หลักและก็ตกรอบในรอบคัดเลือกไปนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมากๆนะครับที่สังคมเนี่ยออกมาพูดแต่ว่าผู้หญิงแพ้แชมป์โลกหญิงแพ้ทีม no name หรือว่ายังไงเนี่ยผู้หญิงก็สู้ผู้ชายไม่ได้หรอกแต่ว่าสังคมเนี่ยกลับมองข้ามความกล้าหาญหรือว่าความเด็ดเดี่ยวของพวกเธอนะครับที่ตัดสินใจลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่จำกัดเพศแบบนี้ครับซึ่งการแข่งขันกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามนะครับมันย่อมมีการแพ้การชนะเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นปกติถูกไหมครับและนักกีฬาที่เก่งกับนักกีฬาที่ไม่เก่งเนี่ยมันก็มีอยู่ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยครับการที่ผู้หญิงนะครับมาลงแข่งในทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า community ของเกมกำลังขยายตัวใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงกว้างอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นทีม e-sport หญิงอีกหลายๆทีมนะครับที่ก้าวเข้ามาเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่จำกัดเพศหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นการแข่งขันที่มันเป็นแบบ mix sex นะครับหรือว่าเหมือนพวกคู่ผสมในรายการแบดมินตันอย่างที่พวกเราเคยดูกัน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายอยู่นะครับในวงการ e-sport แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วมันก็คุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องบอกว่าการที่ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังผมไม่ได้มีจุดประสงค์ที่อยากจะโจมตีผู้หญิงหรือว่าอยากจะโจมตีผู้ชายหรือว่าอยากจะทำให้มันเกิดความขัดแย้งในวงการเกมและ e-sport ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าผมก็เป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่ก็เล่นเกมเหล่านี้มาค่อนข้างเยอะซึ่งไอ้ปัญหาการไม่เท่าเทียมเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในสังคมเกมของพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบแล้วก็คุณรักวงการเกมเหมือนกับผมเนี่ยและอยากจะมาฟังเรื่องราวที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ